มารายการ นั่นคือภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ได้ทรงเสด็จดำเนินเพื่อทักทายเยี่ยมเยือนประชาชนที่เฝ้ารอรับเสด็จในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันปิยมหาราชที่ผ่านมา ทั้งภาพทั้งเสียงนะครับแห่งความปลื้มปิติของประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันครับ นี่คือภาพแห่งความปลื้มปิติของคนไทยทุกคน แล้วเรามาเข้าสู่คมชัดลึกสุดสัปดาห์กันวันนี้ครับแขกรับเชิญของผมนั่นก็คือคุณปกรณ์พึ่งเนตรบรรณาธิการบริหารของ Nation ที วี เราจะคุยกันครับว่าเปิดสภาสมัยวิสามัญจะแก้ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นทั้งบนท้องถนนแล้วก็ในความคิดของผู้คนทั้งแผ่นดินได้หรือไม่ครับสวัสดีครับคุณปกรณ์ครับอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมง
ใช่ครับ
เราคุยกันก่อน
ครับ
ในมุมของคุณปกรณ์เอง
ครับ
การเปิดประชุมร่วมอย่างที่เห็นเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเป็น
ครับ ครับ